นี่คือรถตำรวจล็อตใหม่เข้าประจำสอนอแล้ว Honda adv160 Adventure Scooter ตัวตึงเครื่อง ESP Plus ที่พร้อมบิดไล่ล่าผู้กระทำผิดกฎจราจรในเมือง โดยรถที่ใช้จะเป็นสีแดงเลือดหมู มีการแปะสติกเกอร์กรมตำรวจที่แก้มหน้า และ Police ทางบั้นท้าย ที่สำคัญเลยครับ ขาดไม่ได้ก็คือไฟไซเรนทางด้านหน้าและด้านหลัง ซึ่งจะมีการติดตั้งชุดสวิตช์ไฟควบคุมเข้ามา ADV160 เป็นหนึ่งในรถที่ใช้เครื่องยนต์ ESP Plus 160 ที่โดดเด่นเรื่องความแรง และสำคัญเลยก็คือมันมากับโช้คหลัง sub tank Showa ที่โดยรวมแล้วทำให้รถคันนี้เป็นรถที่มีช่วงล่างโดดเด่นที่สุดใน segment ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเซ็ตโช้คหรือเปลี่ยนโช้คแต่งเหมือนรุ่นอื่นๆ แม้จะเป็นรถ Adventure Scooter แต่โดยรวมมันยังเป็นรถที่มีขนาดตัวไม่เทอะทะ แถมยังให้การ control ที่ดีมากๆ ขี่มุดรถติดในเมืองได้ง่ายกว่า Adventure Scooter คันอื่นๆในตลาด เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเจอรถคันนี้ก็อย่าทำผิดกฎกันล่ะ และอย่าคิดหนีเชียว